เจ้าอย่ามาส่องเบิ่งหน้าข้อยตอนนี้หน้าตาข้อยบ่ดีแล้ว
มันก็บ่ดีทุกตอนนั่นล่ะ เอา
บางคนเขาเจ้าว่าเป็นหยังคือหน้าบ่ยิ้มบ่แย้มข้อยเป็นหน้าตาจั่งซี้แหมแต่ว่าใจข้อยดีเดะ
บ่ต้องถ้าจิ้มเรื่อยนะมันต้องไปอยู่ศรีมหาโพธิ์ได้ยิ้มมันเหมือน
แม่น ยิ้มหลายก็
ว่าอีหลีนะ
เห็นบ่มื้อวานนี่ข้อยหัวอยู่หมู่เจ้าก็ว่าข้อยบ้า
อืม
บัดยามหมู่ข้อยบ่ยิ้มหมู่เจ้าก็ว่าข้อยบ่ยิ้มก็ว่าบ้า
บ่ยิ้มก็ว่าบ้า หัวก็ว่าบ้า
อืม
สรุปแล้วก็คือบ้านั่นล่ะเออ
ข้อยบ้านั่นล่ะ
มันบ่พอดีไหม
สรุปแล้วก็คือบ้านั่นล่ะ
อันนี้เบาหวานนี่นะ
ตั้งแต่มื้อใดเนาะ ปั่นจนว่า เนี่ยขนาดพี่สุกแล้วยังบ่ยิ้มแล้วเขาก็บ่ว่าแล้วเด้ล่ะ
เขาว่า
899
899หมู่5
บางเทื่อเพิ่นว่าข้อยเพิ่นว่าชีวิตนี้เคยยิ้มบ่พะนะ
อืม จะบ่
แรงนะ
ข้อยอยากเบิ่งให้มาเบิ่งเมื่อวานนี่เนาะ บ่แม่นยิ้มเป็นบ้าพร้อม
บางเทื่อมันเมื่อยเนาะ
หมู่หาซื้อบ่
เออ
มันปวดหัวมันหยังเราบ่สำบายในตัวจั่งซี้มันสิให้มานั่งหัวแฮ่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 อยู่จั่งซี้บ่
พาไปรับยาเลยนั่งหัวอยู่
เอาจั่งซี้บ่
เออ
เลย
เอาจั่งซี้บ่
บ่ได้ไปรับเด้เอาไปอยู่พุ่นเลย เอาไปอยู่พุ่นเลยคันแฮ่ๆแฮ่ๆน่ะถือกระเป๋ายางเลาะอยู่พุ่นแล้ว
บ่เป็นหยังข้อยไปนำลูกพี่ข้อยได้
ไหนอันนี้ก็บ่ยิ้มเทื่อเด้นี่
สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับ ภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้ สายล่าเชื่อว่าทุกคนได้ยินแล้ว ทุกคนก็ต้อง ศูนย์ <laughs> นี่นะครับ เป็นภาพบรรยากาศวันนี้สายล่าคลิปนี้สายล่าหยิบคลิปนี้มาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ FC ของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรา หรือธิดาลำเพลินเงินล้าน โล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หมอลำหมายเลขหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับเขาเรียกว่า สัตว์ ที่ปากจะพูด ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นอะไรที่แม่หน่อย ก็ต้องออกมาระบาย เป็นอะไรที่สายล่าได้ยินแล้วมันก็ขัดหูขัดตา สายล่าเชื่อนะครับสำหรับคนที่มีอคติแบบนี้ แท้ที่จริงแล้ว ไม่ใช่แฟนคลับ FC สาวน้อย ไม่ใช่ FC อุ๋งอิ๋ง แล้วก็ไม่ใช่ FC ของใคร หลายๆคนที่เป็นศิลปินอยู่ในองค์กรของสาวน้อย พวกนี้เขาเรียกว่าปรสิตโซเชียล พวกนี้ เขาเรียกว่าเป็นวิบากกรรม เป็นวิบากกรรมของตนเอง คือทำอะไรก็ไม่มีความสุข ทำอะไรก็ เห็น ถูกเป็นผิดไปสมด ทุกสิ่งทุกอย่าง ความคิดของตัวเอง ดีอยู่คนเดียว หาเที่ยวว่าชาวบ้านชาวเมือง มันทำอะไรไปมันก็ไม่มีความสุข แม่หน่อยก็อึดอั้นตันใจก็ต้องออกมาระบายเมื่อเช้านี้ก็ไปซื้ออาหารการกินมาให้เอาไว้สำหรับรองรับศิลปินที่จะมาออดิชั่นวันนี้หลายๆคน ทุกสิ่งทุกอย่างเขามีแต่ความสุข แต่บุคคลจำพวกนี้มันมีแต่กิเลสและความทุกข์อยู่ในใจ เที่ยวหาว่าชาวบ้านชาวเมือง แม่หน่อย ถ้าคนเป็น FC ของสาวน้อยเป็น FC ของอุ๋งอิ๋งเขาจะรู้ดีว่าแม่หน่อยเป็นยังไง แม่หน่อย เขาไม่ค่อยสบาย ทุกสิ่งทุกอย่าง FC ตัวจริงรู้หมดแม่หน่อยมีโรคประจำตัว แล้วที่สำคัญ เขาต้องเดินสาย ไปงาน แล้วก็อีกหลายๆอย่าง ไม่ใช่แต่ เดินสายอย่างเดียว งานเขาก็มีเยอะ พักหลังเราก็เห็นแม่หน่อยถ้า สาวน้อยไม่ได้ไปทำการแสดงที่ไหนไกลหรือไม่ได้ไปติดต่อกันหลายวัน แม่หน่อยก็จะร่วมเดินทางไปด้วยแต่ถ้าเกิดเล่นอยู่ในละแวกบ้านเจ้าของศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์ใกล้ๆแม่หน่อยเขาก็ต้องพักผ่อนหรือก็ต้องไปทำธุระทุกสิ่งทุกอย่าง เราเป็น FC เราได้ยินแบบนี้มันก็ขึ้นอ่ะ ถ้าเขาหัวเราะ ก็หาว่าเขา สร้างภาพ หาว่าเขาบ้า พอเขาใช้หน้าตาแบบปกติก็หาว่าเขาชีวิตนี้ เคยมีรอยยิ้มไหมอะไรประมาณนี้นี่แหละครับ มันเป็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เวลาเขาทำก็หาว่าเขา สร้างภาพ หาว่าเขาบ้า พอเขาเป็นแบบอยู่ในตัวของเขาบุคลิกเขา ก็ว่าเขาอีก สรุปแล้ว มันไม่มีอะไรดีเลยสำหรับพวกจิตใจที่เป็นอกุศลต่อเขา ความคิด คิดได้ที่จะ ว่าแต่คนอื่น อันนี้สายล่าก็เดือดแทนนะครับไม่ใช่อะไรหรอกทุกสิ่งทุกอย่าง คำพูดหรือจะอะไรแล้วแต่ จะด้วยการกระทำด้วยการคอมเมนต์ไปว่าเขา มันไม่สมควรเพราะทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่ใช่ แม่หน่อย เป็นแม่ที่ ดีที่สุด แม่หน่อย เป็นแม่ที่คอยดูแลลูกได้ดีอีกคนหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง คนมันไม่มีเขาเรียกว่า ไม่มีจิตใจที่ดีๆไม่มีจิตใจที่โอบอ้อมอารีต่อเพื่อนมนุษย์มันก็จะคิดต่างเขาอย่างนี้แหละครับก็ ไปใส่ร้ายไปว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้สรุปไม่ใช่แฟนคลับ FC ของสาวน้อยไม่ใช่แฟนคลับ FC ของศิลปินในองค์กรสาวน้อยไม่ใช่แฟนคลับ FC ของอุ๋งอิ๋ง 1,000,000%ไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าปรสิตโซเชียลนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอะไรที่เราเห็นเราต้องช่วยกันเกี่ยวกับพวกนี้มันเขาเรียกว่าพวกบ่อนทำลายความสุขของคนแล้วก็สร้างปัญหา ให้กับทุกคน มานักต่อนักแล้วเกี่ยวกับพวกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างแม่หน่อยก็ได้ระบายก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็ได้ระบายแล้วคงสบายใจทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนที่แม่หน่อยพูดให้ฟังมันเป็นอะไรที่ต้องเป็นใครใครก็อดทนไม่ได้เกี่ยวกับคำพูดแบบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องมาร่วมด้วยช่วยกันอันไหนเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นปรสิตที่จะมาคอยเกาะกินกัดกินใจของ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวตนของหญิงเราต้องมาร่วมด้วยช่วยกันไม่ใช่แม้แต่กระทั่งหญิงทั้งองค์กรเลยศิลปินอยู่ในองค์กรสาวน้อยถ้ามันมีพวกปรสิตพวกนี้เราก็มาช่วยกันเขาเรียกว่ามาช่วยกันแงะแล้วก็งัดมันออกไปทุกสิ่งทุกอย่างเรามีแต่ความสุขเรามีแต่สิ่งสวยๆงามๆส่วนพวกนี้มันมีอคติต้องให้มันไปอยู่กับแนวทางของมันมันเป็นอะไรที่เห็นแล้วน่า ถ้าอยู่ใกล้ๆถ้ารู้ตัวถ้าเห็นตัวสายล่าคงจะเสียค่าปรับอยู่เป็นประจำเพราะทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าก็ไม่ทนจนแม่หน่อยก็ไม่ทนต้องออกมาพูดเรื่องนี้มาระบายความในใจให้กับแฟนคลับ FC ได้ยินนี่แหละครับเขาเป็นยังไง เราเห็นทุกวัน เขาไม่มีการเขาเรียกว่าไม่ใช่ว่า ปั้นหน้า ไม่ใช่เสแสร้งปั้นหน้าอะไรแบบนี้เขาเป็นแบบนี้เขามีอะไรอยู่ในใจ เขาก็ไม่ได้พูดให้คนอื่น เขาไม่ได้อยากให้คนอื่นรับรู้เกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในตัวเขาพอเขาเป็นอย่างนั้นก็ไปว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้พอเถอะถ้าเกิด ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไม่ต้องไปคอมเมนต์ว่าเขาเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องเขาเรียกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเท่าที่ปากตัวเองพูดว่าใส่ร้ายคนอื่นทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ก็จบไปเรื่องนี้วันนี้เป็นสิ่งอะไรที่ดีๆแน่นอนมุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ตอนนี้ศิลปินดาราเขาเรียกว่า หมอลำดารามากันคับคั่ง มุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์วันนี้เขาเรียกว่าเป็นไลฟ์พิเศษไลฟ์ที่เราต้องร่วมด้วยช่วยกันพ่อพ่อแม่ FC เราอยากเห็นวันที่ 28 อยากเห็นพวงมาลัยพวงยักษ์พวงใหญ่ของลูกสาวแห่งชาติของเรา เราต้องเข้าชมก็รีบไปปูเสื่อปูสาดอยู่หน้าห้างหน้าเวทีหน้าจอได้เลยวันนี้น่าจะเป็นเวลาเดิม 2 ทุ่มเป็นต้นไป นี่แหละครับวันที่ 13 กรกฎาคมนี้เราก็มีนัดกันทั่วบ้านทั่วเมืองตามเคยทุกคนก็คงไม่ลืมแน่นอนว่าวันนั้นเป็นวันอะไรไปเป่าเค้กเป่าเทียนให้กับลูกสาวแห่งชาติของเราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นถ้าสถานที่ไม่คลาดเคลื่อนก็น่าจะเป็นขอนแก่นนะครับพ่อโจจัดคอนเสิร์ตพิเศษให้กับลูกสาวฉลองวันเกิดคล้ายวันเกิดปีที่ 19 ปีเต็มของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราทุกสิ่งทุกอย่างถ้าใครไปไม่ได้อยากส่งกำลังใจอยากมอบอะไรทางออนไลน์ก็ตามหมายเลขบัญชีที่สายล่าขึ้นให้ดูนะครับชื่อบัญชีนางสาวรัตนาพรหอมหวนธนาคารกสิกรไทย
ขายอ้อมึงจะมีอันเป็นไป สัมผัสความหลอนสั่นประสาทกับภาพยนตร์ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ความเชื่อในโลกเร้นลับของหมอลำ เมื่อมีคนลบหลู่ความศรัทธาในครูบาอาจารย์ จึงนำไปสู่หายนะที่คาดไม่ถึง ร่วมค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในคายอ้อ ลบหลู่ศรัทธา อาถรรพ์ 17 กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ อย่าเสือจนกว่าสิได้เบิง
และวันที่ 17 กรกฎาคมนี้เราก็มีนัดกันทั่วโรงภาพยนตร์ของเมืองไทย ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วเมืองไทยนะครับภาพยนตร์คายอ้อเข้าฉายวันแรก 17 กรกฎาคมนี้ใครอยากรู้ว่าสิ่งมหัศจรรย์ที่มองไม่เห็นแต่มีจริงเป็นแบบไหนต้องไปชมนะครับภาพยนตร์คายอ้อถ้าไม่ไปชมเราก็จะมาคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่อง ร่วมส่งกำลังแรงใจให้กับบอสโจอุ๋งอิ๋งกันแบบท่วมท้นนะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเราคือ FC ของสาวน้อยทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวตนของอุ๋งอิ๋งเราต้องไปให้กำลังใจลูกสาวแห่งชาติเราเป็นอะไรที่สุดยอดแน่นอนภาพยนตร์คายอ้อเป็นภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ของวงการหมอลำที่ผู้บริหารหมอลำมาทำหนังใหญ่เป็นเรื่องแรกเป็นยังไงเราต้องไปชมนะครับ 17 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้สายล่ามาให้ชม ความในใจของแม่หน่อยที่ออกมาพูดแรงคำพูดที่เขาเรียกว่ามาเบียดสีมาใส่ร้ายมาว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่ามันไม่ใช่ FC สาวน้อยไม่ใช่ FC ของใคร ทุกคนที่อยู่ในองค์กรสาวน้อยที่สำคัญไม่ใช่ FC อุ๋งอิ๋งแน่นอนเพราะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเป็น FC เขาจะรู้ดีครับฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ